เมื่อวันที่ก้าวเข้ามาเป็นนิสิตคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สู่รั้วพังงาใต้ร่มนนทรีแห่งนี้ คณาจารย์ทุกท่าน หวังว่าจะได้เห็นนิสิตก้าวออกไปใน 4 ปี อย่างผู้ที่พร้อมเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของประเทศ คณะเตรียมหลักสูตรที่มีโครงสร้าง เอื้อให้นิสิตได้ฝึกทักษะรอบด้านในสาขาของตน ตารางการจัดวิชาเรียนที่จะทำให้ไม่สับสนในลำดับการเรียน วิชาที่จะสร้างให้นิสิตรอบรู้และเชี่ยวชาญ การส่งเสริมในการเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ ทั้งห้องสมุดแหล่งความรู้มหาศาล และการสนับสนุนให้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ระบบอาจารย์ที่ปรึกษา พร้อมให้คำแนะนำด้านการเรียนที่ถูกต้อง ความพร้อมทางด้านการเงิน ด้วยทุนการศึกษามากมาย นิสิตพร้อมแล้วหรือยังที่จะเข้ามาเรียนรู้ณบ้านสีฟ้าใสแห่งนี้
สวัสดีครับ ผมพงษ์ปิติผาสุดยืด นิสิตคณะบริหารธุรกิจ KU72 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจารุวรรณ พนานุเวชวัฒน์ นิสิตคณะบริหารธุรกิจ KU72 ค่ะ
น้องๆ อยากทราบกันไหมครับว่าคณะเราเนี่ยเขาเรียนกันยังไง แล้วเราต้องลงวิชาอะไรกันบ้าง จะมากน้อยขนาดไหน ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
หลักสูตรของที่นี่จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน เขาเรียกว่าหมวดวิชาครับ หมวดวิชาศึกษาทั่วไป มุ่งพัฒนาให้มีความรอบรู้อย่างกว้างขวาง มีโลกทัศน์ที่กว้างไกล มีความเข้าใจธรรมชาติ ตนเอง ผู้อื่น และสังคม เป็นผู้ใฝ่รู้ สามารถคิดอย่างมีเหตุผล สามารถใช้ภาษาในการติดต่อสื่อสารความหมายได้ดี มีคุณธรรม ตระหนักในคุณค่าของศิลปะและวัฒนธรรม ทั้งของไทยและของประชาคมนานาชาติ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต และดำรงตนอยู่ในสังคมได้เป็นอย่างดี หมวดวิชาเฉพาะ มุ่งเน้นความรอบรู้ในสาขาที่เราเลือกเรียนรายวิชา จะเน้นเฉพาะในแต่ละสาขาวิชา หมวดวิชาเลือกเสรี เลือกเรียนวิชาอะไรก็ได้ ของคณะใดก็ได้ที่เราชอบ เรียนให้ครบทุกรายวิชาจบแน่ครับ เราจะเรียนกันประมาณ 132 ถึง 137 หน่วยกิต แล้วแต่สาขาวิชา
เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าวิชาเรียนมากมายขนาดนี้ จะเริ่มอย่างไรจะจบอย่างไรตลอด 4 ปีค่ะ มาดูการลงทะเบียนเรียนของแต่ละเทอมกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องนี้อย่ากังวลไปเลยค่ะ ทางคณะจะจัดเตรียมวางแผนการจัดชั้นเรียนให้เรา ตามตัวอย่างแผนการจัดชั้นเรียนของแต่ละสาขาวิชา ตั้งแต่ปี 1 ภาคต้น ไปจนถึงปี 4 ภาคเรียนสุดท้ายเลยค่ะ การเรียนนั้นมีทั้งแบบเรียนแบบไม่สหกิจ และการเรียนแบบสหกิจค่ะ การเรียนแบบสหกิจนั้นจะเป็นการเรียนที่เน้นการปฏิบัติงานในสถานประกอบการอย่างเป็นระบบ โดยไปปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ 1 ภาคเรียนค่ะ ดังนั้นใครต้องการเรียนแบบไหน ต้องตัดสินใจและลงทะเบียนเรียน ตามตัวอย่างแผนการจัดเรียนแบบนั้น ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ไม่น่าสับสนอย่างที่เราคิดใช่ไหมล่ะครับสำหรับใครที่เรียนตามนี้นะครับ ปัญหาที่เราคิดว่าจะเกิดตารางเรียนชนกัน หรือว่าตารางสอบชนกันอย่างนี้ครับจะไม่เกิดปัญหาขึ้นอย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปดูตัวอย่างวิชาที่น่าสนใจกันก่อนเลยดีกว่าครับ สาขาวิชาการจัดการมีรายวิชาที่ทันสมัย เช่น วิชาธุรกิจและความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งนอกจากได้รับความรู้จากอาจารย์ในชั้นเรียนแล้ว ยังมีการดูงานนอกสถานที่ และร่วมกับหน่วยงานธุรกิจต่างๆ ทำกิจกรรมที่แสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม วิชาการจัดการวิสาหกิจแรกตั้ง ซึ่งเหมาะกับผู้ที่คิดจะมีกิจการเป็นของตนเอง น้องๆจะได้ไปดูงานของจริง สัมผัสการทำธุรกิจจริง โดยอาจารย์ผู้สอนก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์จริงในการทำธุรกิจ สามารถให้ความรู้และคำแนะนำได้เป็นอย่างดี สาขาวิชาการจัดการการผลิต แบ่งได้เป็น 3 ด้าน ด้านบริการจะช่วยให้เราเข้าใจเขาเข้าใจเรามากขึ้น มีรายได้จากการให้ความสุขผู้อื่น ไม่ต้องกลัวตกงาน เพราะมีงานในทุกองค์กรบริการ ด้านเทคโนโลยี ก้าวล้ำนำสมัยไปกับนวัตกรรมต่างๆ นำเทคโนโลยีมาช่วยในการลดต้นทุน ช่วยในการขายและการจัดการ การทำอีคอมเมิร์ซทั้งในองค์กรและทำให้ลูกค้า สุดท้าย ด้าน Operation Management การผลิตในสายงานจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป ทั้งการเลือกวัตถุดิบ จัดการกระบวนการ การจัดการโลจิสติก รับรองว่าจะวางแผนเป็น จัดการเป็นอย่างสบาย อยากให้ของดังขายดี ต้องเลือกเรียนการตลาดกันนะครับ นอกจากวิชาพื้นฐานที่มีวิดีโอสัมภาษณ์ผู้ทำธุรกิจจริง เผยเคล็ดลับเด็ดๆให้ฟัง วิชาอื่นที่น่าสนใจยังมีอีกเยอะ เช่น วิชาการตลาดระหว่างประเทศ เราจะได้เรียนรู้กลยุทธ์การตลาดแบบจัดเต็ม ตั้งแต่เลือกสินค้าและตลาด จะไปใน AEC หรือจะทั่วโลก รับรองว่าสบายขายดิบขายดี หรือจะเป็นแบบแฟนซีหน่อยๆ ก็ต้องนี่เลยครับ วิชา IMC Integrate Marketing Communication กลยุทธ์การสื่อสารทางการตลาดทุกรูปแบบ ทั้งโฆษณาประชาสัมพันธ์ ลดแลกแจกแถม หรือ Direct Marketing จะผสมผสานกันอย่างไร เพื่อทำให้แบรนด์ของเราดังกระฉูด ภาพลักษณ์เลิศอีกต่างหาก ส่วนสาขาวิชาบัญชีนั้น ภาควิชาบัญชีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เล็งเห็นถึงความสำคัญว่าผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี เป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนการกำกับดูแลกิจการ เพื่อความยั่งยืนขององค์กร จึงได้เปิดสอนวิชา การกำกับดูแลกิจการ และจริยธรรมทางวิชาชีพบัญชี ซึ่งนับเป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกที่สอนบัญชีและเปิดวิชานี้ในประเทศไทย และใครที่อยู่การเงินฟังทางนี้ดีๆนะครับ เพราะผมจะพูดสั้นๆ แต่ตรงประเด็นไปเลยครับ วิชาการวิเคราะห์หลักทรัพย์ น้องจะได้ทราบว่าการลงทุนในหุ้นไม่ใช่เรื่องยาก ใครๆก็ลงทุนได้ จากเงินน้อยสู่เงินล้าน เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง ลงทุนจริง วิชาการวิเคราะห์และลงทุนในกองทุนรวม ไม่ต้องทำงานจนวันตาย โดยง่ายๆผ่านกองทุนรวม แต่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ
นั่นก็คือเนื้อหาที่เราจะต้องเรียนกันทั้งหมดค่ะ การเรียนในห้องเรียนยังต้องอาศัยการหาความรู้เพิ่มเติม นอกจากหอสมุดของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้ว เรายังมีห้องสมุดประจำคณะ ซึ่งดำเนินการร่วมกันกับคณะเศรษฐศาสตร์ ที่นี่เลยค่ะ ห้องสมุดพิทยาลงกรณ์ ห้องสมุดนี้มี2ชั้นค่ะ เห็นเล็กๆอย่างนี้แต่ข้อมูลเพียบนะคะ ที่นี่มีหนังสือกว่า 30,000 เล่ม ทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ ไหนจะยังมีวารสารวิชาการ บทเรียนออนไลน์ วิดีโอการสอน หรือจะเป็น e-magazine อ่านทั้งหมดนี้รับรองค่ะว่ารู้ดียิ่งกว่ากลยุทธ์ของสามก๊กอีกค่ะ
โอ้โห ที่นี่มีหนังสือให้เรามาค้นหาความรู้กันมากมายเลยใช่ไหมครับก็อยากให้ทุกคนมาเก็บเกี่ยวความรู้กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเวลาของพวกเราทุกคนเนี่ยมีเท่ากันครับ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะจัดสรรเวลาอย่างไรให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ ก็แต่การที่เราพูดไปแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เราไปเรียนสักเครียดสักอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมที่คอยสนับสนุนให้เราทำกิจกรรมเพื่อเสริมประสบการณ์กันอีกด้วย
เดี๋ยวนี้องค์กรภายนอกจัดกิจกรรมการประกวดด้านวิชาการกันเยอะนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพัฒนาตัวเอง ไปดูเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ ว่าเราอยู่ในระดับไหน ถ้าพบกิจกรรมอะไรแล้วอยากเข้าร่วม ก็รวมกลุ่มกันเขียนโครงการส่งคณะให้พิจารณาสนับสนุนกันได้นะครับ ทั้งเรื่องคำปรึกษาและงบประมาณ ที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จได้รางวัลติดไม้ติดมือกันมามากมายเลยครับ
น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะคะ อยากจะทำทุกกิจกรรมวันนี้เลยแต่อย่าพึ่งนะคะ น้องๆจะต้องมีการวางแผนทางด้านกิจกรรมและการเรียนที่ดีก่อนค่ะ เรื่องเกรดเป็นเรื่องสำคัญที่ควรรู้นะคะ และที่สำคัญหากมีปัญหาเราสามารถถามอาจารย์ที่ปรึกษาได้เลยค่ะ ที่นี่เรามีเกรดเต็มอยู่ที่ 4 นะคะ และเราจะมีสถานภาพเป็นนิสิตปกติ เมื่อสอบได้คะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.00 และถูกเชิญให้ออกเมื่อได้คะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า 1.50 ยกเว้นนิสิตใหม่ที่เข้ามาศึกษาเป็นภาคแรก หรือปี 1 เทอม 1 เท่านั้นแหละค่ะ ที่ยังมีโอกาสแก้ตัวในเทอมถัดไป แต่ 5 คะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า 1.75 ใน 2 ภาคการเรียนปกติติดต่อกัน ก็จะถูกเชิญให้ออกเช่นกันนะคะ รายละเอียดเหล่านี้หาได้จากข้อบังคับว่าด้วยการศึกษาขั้นปริญญาตรี เล่มสีเขียวๆ ที่ได้มาวันสอบสัมภาษณ์ เก็บไว้เป็นคัมภีร์ตลอด 4 ปีเลยนะคะ
ถ้าพูดถึงการเรียนเนี่ยเราก็คงหมดข้อสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องทุนการศึกษานะครับ ต้องรีบสนใจข้อมูลนี้เลยครับ
คณะของเรามีทุนการศึกษาสำหรับคนเรียนเก่ง และคนรักคณะจริง ถ้าใครได้คะแนนสอบเข้าสูงสุดในลำดับที่ 1-3 และเลือกสาขาในคณะเป็นอันดับหนึ่ง จะได้รับทุนพังงาใต้ร่มนนทรีทุนละ 50,000 บาท และหากเรียนได้คะแนนเฉลี่ยสะสมสูงสุดของแต่ละชั้นปี ในแต่ละสาขาวิชา ก็จะได้รับทุนการศึกษาปีละ 5,000 บาทสำหรับคนธรรมดาบ้านๆ คณะเราก็มีทุนการศึกษาประเภทอื่นๆ เช่น ทุนขาดแคลนทุนทรัพย์ ทุนช่วยงาน และถ้ามีความเดือดร้อน หรือจำเป็นกระทันหัน เชิญมาขอรับทุนฉุกเฉินสูงสุด 20,000 บาท
เป็นยังไงบ้างคะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จะนำเราไปสู่ฝั่งแห่งความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ